ด่วนเลยทุกคนตอนนี้ iPhone SE สี่ เปิดตัวแล้วครับ พร้อมราคาแล้วก็ความจุมีกี่ความจุไปดูกันเลย นี่เปิดตัวแล้วทุกคนแล้วพีคตรงที่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อว่า iPhone SE นะครับ แต่ใช้ชื่อว่า iPhone สิบหก อี ครับ และดูราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ แรงไหม ซึ่งในเว็บของประเทศไทยนะครับ ยังไม่มีเลยนะ แต่นี้จะเป็นเว็บนอกนะครับ ที่ดีอาร์ไปเจอมาก่อนเลย ซึ่งเรื่องของสีนะครับ เอส อี สี่ รอบนี้เหมือนจะมีแค่ สอง สีนะที่ออกมานะครับ ก็คือสีขาวนะครับ ไว้แล้วก็สีดำนะครับ สี black หน้าตาแบบนี้เท่ๆกันไหม ส่วนเรื่องของราคานะครับ ใครกังวลอยู่นะ บอกเลยว่าตกใจเหมือนกันนะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ และความจุ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนความจุ ห้าร้อยสิบสอง จะเริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งเดี๋ยวจะบอกเลยนะครับว่าเกินคาดครับ ราคาแพงจริงอาจจะเพราะว่ามันอยู่ในตระกูล iPhone สิบหก แหละนะก็เลยราคาแพงแบบนี้ ส่วนใครถามนะครับว่าสามารถสั่งได้เมื่อไหร่นะครับ สามารถสั่งได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับสองทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ได้รับเครื่องกันคือวันที่ ยี่สิบแปด สิ้นเดือนกุมภาครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ iPhone สิบหก อี ตรงนี้นะครับ กับราคาที่สตาร์ทก็ดูแรงเหมือนกันนะครับ อยากได้รอติดตามหน้าเว็บไซต์ Apple ได้เลยนะครับ ตามวันที่ที่ที่อาร์มบอกไว้เลยนะครับ หรือถ้าอยากได้ราคาพิเศษ ฝากเจอกันในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ